สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีมีนประจำปักหลังของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2565 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีมีนประจำปักหลังของเดือนมกราคมปี 2565 กันเลยนะครับ ซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2565 ผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีมีนครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2565 นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่นะครับนี่คือไพ่สามไม้เท้านั่นเองนะครับหมายถึงเรื่องการเรื่องงานของชาวราศีมีนนั้นดีนะครับในช่วงของปลายเดือนมกราคม มีไพ่งานดีอีกหลายใบเลยนะครับอย่างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่1ไม้เท้าเป็นไพ่การงานที่ดีที่สุดในสำรับนะครับแล้วก็ไพ่2ไม้เท้านะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ตรงนี้นั่นการันตีได้เลยนะครับว่าดวงเรื่องของการงานของชาวราศีมีนในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นมีความเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมท่านมีโอกาสที่จะได้มีการปรับเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับบางท่านนั้นพอเปิดงานขึ้นมาแล้วอาจจะได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีมีนท่านใดนะครับที่ตกงานว่างงานอยู่หรือว่าบางท่านนี่นะครับผมอยากจะเปลี่ยนงานใหม่อย่างนี้ให้รีบไปสมัครนะครับในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นท่านมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ สมใจนั่นเองนะครับผมหรือว่าได้งานใหม่ดั่งใจที่เราปรารถนานั่นเองนะครับชาวราศีมีนเอาล่ะนะครับผมไพ่ใบแรกนี้ถ้าเป็นเรื่องงานอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยตัวท่านเองนั้นนะครับผมก็จะทำงานที่ได้รับมอบหมายนั้นประสบผลสำเร็จด้วยดีนะครับได้รับการยกย่องตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงในวงงานด้วยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับไพ่สามไม้เท้านั้นจะหมายความว่าชาวราศีมีนบางท่านนั้นอาจจะได้สืบสารงานต่อจากคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอาจจะมีกิจการร้านค้าการค้าการขายมีธุรกิจอยู่แล้วตัวท่านเองนั้นจะได้เข้าไปนะครับผมสานต่องานเดิมของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับและก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสูงด้วยนะครับชาวราศีมีนต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนไพ่งานใบที่2นี้นะครับผมไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่านี่คือไพ่งานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนะครับนั่นก็คือไพ่หนึ่งไม้เท้าหรือว่าไพ่ Ace of Wands นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมีนนี้นะครับเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีในช่วงที่เรียนหนังสือนั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่เรียนดีเป็นคนที่เรียนเก่งมีความตั้งใจในการเรียนค่อนข้างสูงนะครับบางคนนั้นจบจากสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับผมชาวราศีมีนจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อจบออกมามีงานทำแล้วพอไปทำงานก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่อนข้างรวดเร็วนั่นเองนะครับชาวราศีมีนต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าดวงของท่านนั้นมีโชคเรื่องงานมากๆเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นชาวราศีมีนบางท่านนั้นอาจจะได้มีการเลื่อนขั้นอาจจะได้มีการปรับตำแหน่งใหม่ไปดูงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นมีความสำคัญมากขึ้นแน่นอนนะครับผมเมื่อท่านนั้นได้งานที่ดีขึ้นแล้วนี่นะครับในเรื่องราวของอัตราค่าจ้างของท่านนั้นก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับชาวราศีมีนผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากส่วนไพ่สองไม้เท้านะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่4ตรงนี้หมายความว่าชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติอย่างเช่นไพ่ King of Cup นี่ก็เป็นตัวแทนของชาวต่างชาติได้ด้วยเช่นกันนะครับชาวราศีมีนบางท่านนั้นอาจจะได้งานใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับไปทำงานบริษัทต่างชาติหรือว่าได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติอันนี้ดีมากเลยนะครับถูกโฉลกชาวสีมีนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวตัวท่านเองนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะครับความสำเร็จจากงานของท่านนั้นจะทำให้ครอบครัวของท่านจะทำให้ตัวท่านนั้นมีฐานะที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นนั่นเองนะครับชาวราศีมีนผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วท่านยังมีไพ่ King of Cup ไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมีนนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุน และถ้าชาวราศีมีนนะครับทำงานที่เกี่ยวข้องกับส่งออกนำเข้านี่นะครับโอ้โหอันนี้ดีมากๆเลยนะครับในช่วงนี้บอกอย่างนั้นเลยก็แล้วกันนะครับชาวราศีมีนบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนต่อยังต่างประเทศและบางท่านนี่นะครับผมไปทำการทำงานที่ต่างประเทศมีครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศลงหลักปักฐานที่นั่นเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับผมท่านยังมีไพ่ The Star ด้วยนะฮะชาวราศีมีนไพ่ The Star นี้หมายความว่าบุคลิกภาพของชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นจิตใจของชาวราศีมีนหรือว่าอุปนิสัยของชาวราศีมีนนั้นก็เป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นนะครับเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่รักธรรมชาตินะครับเป็นคนที่รักป่าเขาลำเนาไพรเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเกี่ยวกับทางด้านของธรรมชาติอยู่บ่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองไพ่ The Star นี่นะครับถือว่าชีวิตของชาวราศีมีนในช่วงปลายเดือนมกราคมนั้นชีวิตของท่านนั้นจะมีความชุ่มเย็นนะครับจะมีความสบายอกสบายใจจิตใจโล่งโปร่งใสไม่ได้หนักใจอะไรทั้งสิ้นแม้ว่างานจะยุ่งตัวท่านนั้นก็มีทางออกตัวท่านนั้นก็สามารถที่จะทำได้ผ่านพ้นไปได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ The Star นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณดีมากๆเลยนะครับขยับถอยลงมาด้านล่างของไพ่ The Star นั้นเป็นไพ่6ดาบนั่นเองโดยปกติแล้วนี่นะครับไพ่ดาบของไพ่ยิปซีนั้นถือว่าเป็นอุปสรรคนั่นเองแต่ว่าไพ่6ดาบนั้นถือว่าเป็นไพ่อุปสรรคที่ต่ำที่สุดแล้วหรือว่าเป็นอุปสรรคอ่อนที่สุดแล้วดังนั้นนั่นเองนะครับชาวราศีมีนบางท่านบอกว่าในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา งานค่อนข้างยุ่งนะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยในช่วงปลายเดือนนี้นะครับชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวมีโอกาสที่จะได้ไปสัมผัสธรรมชาติอากาศเย็นหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไปทะเลไปสัมผัสกับคลื่นของทะเลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ชาวราศีมีนจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งในช่วงของปลายเดือนมกราคมก็คือเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นอากาศปิดนะฮะเรื่องของฝุ่นละอองนะครับในช่วงนี้ก็เริ่มมากันแล้วนี่ท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับพวกภูมิแพ้โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจต่างๆต้องระมัดระวังตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับผมอากาศในช่วงของปลายเดือนมกราคมนู่นแหละไปจนถึงในช่วงของต้นเดือนเมษายนนี่โดยส่วนมากแล้วนี่นะครับจะเป็นปัญหาเรื่องของหมอกควันเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กอะไรประมาณนี้ชาวราศีมีนหลายท่านนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นั่นเองนะครับต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ชาวราศีมีนยังมีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีมีนบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตค่อนข้างเยอะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมีปัญหาเกี่ยวกับการงานตกงานว่างงานอะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกชาวราศีมีนอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าไพ่ Wheel of Fortune นั้นมาอยู่ในตำแหน่งที่ 6 มาอยู่ในดวงของชาวราศีมีนในช่วงของปลายเดือนมกราคม จะนำโชคลาภมาให้ชาวราศีมีนนะครับสิ่งดีๆนั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหลายๆท่านที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องเงินปัญหาเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองนะครับเมื่อไพ่ Wheel of Fortune เข้ามาแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นจะมีทางออกมีทางแก้ไขนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังให้โชคลาภที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของพวกบ้านพวกที่ดินโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับอสังหานั่นเองนะครับคือจะมีเงินซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือว่าจะได้มรดกตกทอดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการขายที่ดินขายบ้านอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของการขายแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการซื้ออย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับชาวราศีมีนเรามาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการเงินของท่านหน่อยกันแล้วกันนะครับการเงินของชาวราศีมีนนั้นมีความชัดเจนมากๆเลยนะครับท่านได้ไพ่9เหรียญนะครับอยู่ในตำแหน่งที่7นั่นหมายความว่าชาวราศีมีนนั้นจะมีโชคทางการเงินชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะมีโชคได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วได้ไปซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ยังไม่พอนะครับอาจจะได้รถใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าจะเป็นไพ่เก้าเหรียญนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่อย่างแน่นอนมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหญ่ด้วยนะไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าเงินจะเข้ามาในมือของชาวราศีมีนในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับชาวราศีมีนเมื่อท่านมีไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคลาภเข้ามาแล้วนี่นะครับท่านใดนะครับผมที่ชอบในการเสี่ยงดวงชอบในการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่ด้วยนะครับชาวราศีมีนในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ท่านใดที่ชอบเสี่ยงก็ลองดูกันแล้วกันนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่นั่นเองนะครับผมมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับ ไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีมีนบ้างก็แล้วกันนะครับพูดถึงไพ่ของความรักชาวราศีมีนนั้นมีไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้คือไพ่3ถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่8นะครับแล้วก็มีไพ่10ถ้วยด้วยนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่9นั่นหมายความว่าชาวราศีมีนที่เป็นโสดนั้นท่านจะได้เจอคู่อาจจะได้เจอคู่เป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับไพ่ King of Cup ในลักษณะแบบนี้นะครับคู่ของท่านนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือมา support ท่าน หลายๆ อย่าง แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างกับท่านค่อนข้างมากนะครับ 5 ปี 7 ปี 10 ปี หรือว่ามากกว่านั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เป็นชาวต่างชาติอย่างนี้อาจจะเป็นผู้ชายที่ผ่านชีวิตการมีคู่มาแล้ว ผ่านชีวิตการมีครอบครัวมาแล้ว อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับผม แต่ว่าจะสามารถ support ในตัวท่านได้ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับ ถือว่าแต่งแล้วชีวิตของชาวราศีมีนนั้นจะสุขสบาย ชาวราศีมีนนั้นมีดวงที่จะแต่งงาน มีดวงที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์นะครับ ในช่วงของปลายเดือนมกราคมไปจนถึงในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ ชาวราศีมีนหลายท่านนั้น อาจจะได้สละโสดในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่สามถ้วยนี่ยังหมายความว่าชาวราศีมีนที่แต่งงานกันมา แล้วก็อยากมีลูกอยากมีบุตรนี่นะครับ ท่านจะได้รับข่าวดีในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ ท่านจะได้มีลูกไว้ชื่นชมสมใจอย่างแน่นอนนะครับ เป็นข่าวดีมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนถ้าหากว่าแต่งงานในช่วงของปลายเดือนมกราคมไปจนถึงในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์ ถือว่าในช่วงนี้ฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะครับ ท่านแต่งงานแล้วนี่จะได้อยู่กันแบบยืนยงยืนนานเลยทีเดียวนะครับ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะฮะ อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยทีเดียว ไพ่10ถ้วยนี่ถือว่าเป็นเรื่องของความรักที่อยู่ด้วยกันยืนนานตราบนานเท่านานนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่คู่ที่ดีมากๆเลยนะครับ ชาวราศีมีน แต่อาจจะมีชาวราศีมีนบางท่านนะครับ ผมที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในเรื่องราวของความรัก ชีวิตของคนเรานั้นมีหลากหลาย ไม่ใช่ว่ามีมุมเดียว แม้ว่าจะเป็นชาวราศีเดียวกันก็ตามแต่บางท่านนั้นอาจจะประสบความสำเร็จในความรัก แต่บางท่านนั้นอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรักก็ได้ อย่างเช่นไพ่เก้าเหรียญนี่หมายความว่า ผู้หญิงชาวราศีมีนนะครับ ที่เก่งในการหาเงินนะฮะเป็นผู้บริหารจัดการมีตำแหน่งเงินเดือนใหญ่ๆนะครับ ผมทำการทำงานนี่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ จนตำแหน่งใหญ่โตนะครับ มีเงินดาวเงินเดือนหลักแสนหลายแสนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าชีวิตคู่ของท่านนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ บางท่านอาจจะมีข่าวร้ายนะครับ ต้องเลิกลากันไปนะฮะอยู่ตัวคนเดียว กลายเป็นว่าเรื่องราวของการงานนั้นท่านประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของคู่นั้นอาจจะไม่สำเร็จอย่างที่ควรนะครับ ผมอาจจะอยู่ตัวคนเดียวไร้คู่เคียงกายอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะเป็นเศรษฐีนีมีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านหลังใหญ่ มีที่ดงที่ดิน มีเงินอยู่ในบัญชีมากมายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ผมไพ่ใบนี้ไพ่เก้าเหรียญนี้นะครับ ผมยังอาจจะหมายความว่าผู้ชายชาวราศีมีนบางท่านนั้น มีโอกาสที่จะได้เจอแฟนที่มีฐานะดี ได้ภรรยารวยว่างั้นเถอะแต่ว่าทรัพย์สินเงินทองโดยส่วนมากแล้วจะมีรายชื่อเป็นของแฟนท่านนั่นเองนะครับผมนี่คือดวงของชาวราศีมีนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็โอเคนะครับเรื่องการเงินเรื่องของโชคลาภนี่ดีมากๆเลยนะครับชาวราศีมีนในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี่ถ้าเป็นเรื่องของคู่นั้นส่วนมากแล้วจะดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางท่านเท่านั้นนะครับผมที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องคู่นะครับ นี่คือดวงของชาวราศีมีนนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วนะครับขอรบกวนทุกท่านช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมก็ได้นะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ